Taipei local time. And weather report at the right now is good visibility is 10 km and temperature is 34 degrees Celsius.
We can 3, 4 day, party all night. 3, 4 day, party.
ควันคนเลิกงานจริงเลย สยามเน็กซ์เนชั่น ที่ สถานีเจียงไค ตอนนี้เราอยู่ที่เจียงไคเชกนะทุกคน นี่เราอยู่สถานีที่8ทำไมพูดเลยทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีเจียงไคเชกแล้วนะครับทุกคนแทแดนแทแดนแทแดน ตรงนี้คือสถานีเจียงไคเชก มีมองว่า ปะ เหม็น แต่เขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์เหมือนตอนขับรถเนาะ แทแดนทาดา <laughs> ถึงแล้วจ้าฉันมาถึงไต้หวันอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เจียงไคเชกนะครับ ก็เหมือนจะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ สถานที่โบราณนะครับ เก่าแก่ของไต้หวันนะครับ เฮ้ยวันนี้อ่ะ อากาศแบบครึ้มๆหน่อย แต่ว่าฝนก็ยังไม่ตกนะครับคือเมืองมันใหญ่มากเลยนะทุกคน คือแบบว่าเป็น signature ของไต้หวันเลย มาไม่ยากด้วยนะครับ เหมือนแบบเป็น feel แบบวัดพระแก้วของเมืองไทยแบบนี้เนาะ คือทุกคนต้องมาถ้ามาไต้หวัน ก็จะได้เห็นสถาปัตยกรรม ของ เหมือนเป็นแบบของชาวจีนของชาวไต้หวันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังนึง นี่แล้วก็จะมานี่ แล้วก็จะมีแบบเป็นประตูชัย อากาศที่นี่คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ตอนนี้อากาศคือแบบว่า เย็นประมาณแบบ 20 กว่าองศานะครับ นี่เลยของเยอะมากก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเดินไปต่อ ไปดูว่ามันมีอะไรอีก แสงดีมากเลยทุกคนตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ลมไม่ดี เพราะว่ามันบังลม ทุกคนตอนนี้เราลงมาแล้ว ก็เห็นบันไดแบบนี้ก็เดินก็เหนื่อย เหนื่อยนิดนึง <laughs> ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยแบบแดดร้อนๆนี่ก็น่าจะร้อนมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้อากาศ ค่อนข้างดี อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เนี่ยแอบเหนื่อยอยู่นะตอนเนี้ย <laughs> ข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ทุกคนตอนเย็นนะคะ คือเขาปิดตอน6 โมงเย็นปิดเฉพาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถแบบถ่ายรูปได้นะครับ นี่แล้วตอนเย็นก็จะมีแบบว่าสปอตไลท์เปิดให้ด้วยนะครับ นี่ไฟสวยมาก นี่เปิดไฟแล้ว คือแบบว่ามันสามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้เลยลานตรงนี้นะครับ แล้วข้างในนั้นนะครับ ข้างล่างอะก็ได้มันจะมีแบบเป็นร้านอาหารด้วย เมื่อกี้เข้าไปก็ถ่ายให้ดูแล้ว อุ๊ยตอนนี้อากาศรู้สึกเย็นๆนะครับ จะปรับตัวทันไหมเนี่ย อยู่ไทยร้อนมาก เธอ อันนี้ตอนค่ำนะทุกคนถนนเส้นนี้แบบขับเร็วมากนะครับ มอไซค์คือเขาจอดเป็นระเบียบมากเลย อันนี้ก็จะเป็นยามค่ำนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีแบบว่าคนออกมาวิ่งอันนั้นไงเธอมันมีชมรมแอโรบิกเต้นตรงนั้นด้วย ชมรมแอโรบิกเต้นตรงนั้นจ้า นั่นน่ะ มีแม่อสมมาเต้นนะ ทุกคนวันนี้เราไปกันต่อนะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าเลย ตอนเช้าของเรานี่คือ8โมงจะ8โมงแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางออกนอกเมือง ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าไกลนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่
บขสอุดร
บขส. อุดรจ้ากำลังจะไปเล่นขอนแก่นนะคะ ตอนเนี้ย
รถไฟสถานีรถไฟอุดร
เออ ตอนนี้เราจะไปขอนแก่นนะคะ โดยรถไฟฟ้าความเร็วสูง เราจะขึ้นแพลตฟอร์มที่ 4B นะครับณเวลาทางออกณประตูหมายเลข 4
เขาเรียกว่าอะไรนะรถไฟฟรี
เออ นะ อันนี้ก็จะบอกเวลานะครับลอง ให้ดูจอแล้วก็ต้องไอ้ ก็ประมาณนี้บรรยากาศนะครับ ถึงแล้วทุกคน เราก็จะไปทางนี้ นะเดินตามไปเลยจ้ะนี่ก็คือจะเป็นขบวนรถไฟนะคือโลเขาดีมากเลยเธอนั่งแบบประมาณแบบว่า50 นาทีก็มาถึงแล้วคือแบบเบาะนุ่มมาก I love มากนี่คือเป็นสายสีเขียวที่มาถึงจีหลงนะครับจีหลงก็จะเป็นสถานีสุดท้ายเลย นี่จีหลง อันนี้ North South อุ๊ยอันนี้เป็นแบบ มันมีที่นั่งแล้วมีแบบว่า
บอกดีดี
อ๋อ ไปจ้ะไปกันต่อ เราลงมาจากตรงนู้นนะครับทุกคน มาจากตรงนู้น นี่ลงมาเราก็เจอแบบนี้เลยมีเรือสำราญด้วยตรงนี้เป็นเมืองท่า ตรงนี้เป็นเมืองท่านะทุกคน มันเลิศมันเก๋ ทุกคนคุ้มมากทริปนี้คือแบบว่าสวยงามมากเลยเดี๋ยวทุกคนรอติดตามผลงานได้เลยนะครับ ในช่อง IG ของเรานะครับ art joomfoo นะครับ art_joomfoo นะครับ JOOFOO นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปกด follow ติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะเห็นข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็คอนเทนต์แปลกๆ ใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เคาะหัวใจหน้าจอด้วยนะครับ เดินออกมาจากตรงนู้นนะครับเราก็จะมาตรงนี้
ถ่ายเป็นรูปแล้วก็ไปลงแล้วก็
ทุกคนครับตรงนี้นะครับก็ตรงที่เราขึ้นรถเมล์นะครับ ไม่แน่ใจว่าสายอะไรบ้างนะครับลองดูรีวิวตาม TikTok นะครับผมขึ้นมานะครับแล้วอาร์ตก็จับ GPS ดูด้วยนะครับในระหว่างทางนะครับซึ่งนั่งมาก็ไม่ไกลนะครับผม รถเมล์นะครับก็ขึ้นง่ายมากเลยนะครับก็จะมีป้ายบอกแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับส่งเสียงด้วยว่าถึงสถานีไหนแล้วนะครับขึ้นมาก็เพียงติ๊กบัตรนะครับแล้วก็ตอนลงก็ติ๊กบัตรลงเท่านั้นเองนะครับ ดังไกลไปทั่วโลก ทุกคนนี่มาลงตรงนี้แต่ว่าเนี่ยตาม ไอ้นั่งดู GPS ถ้ามันถึงใกล้ตรงใกล้ถึงตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลยนะครับไม่มีทริคจริงๆ นี่ทุกคนเราเดินมาเราไปลงเลยป้ายนะเราต้องเดิน อ๋อถึงแล้วทุกคนหมู่บ้านคัลเลอร์ ถึงแล้วฉันถึงแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลย
ฮัลโแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ สถานที่ที่หนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับลืมถ่ายคลิปตอนที่ซื้อตั๋ว ค่าเข้า120 120จ้ะ นี่ everything everything Asia เคลียร์เคลียร์ ฮัลโหลเย็นมากอากาศเย็นมากตอนนี้ เราอยู่ที่ สปาร์ค สักอย่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นทะเล อันนี้จะเป็น
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปจิวเฟินนะครับซึ่งจิวเฟินนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาเลยนะครับผม ซึ่งการเดินทางนะครับก็จะบอกว่ายากก็ไม่ยากจะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับผม ถ้าง่ายๆนะครับเราก็สามารถนั่งบัสมาจากซีเหมินติงขึ้นมานี้ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครมาเที่ยวจีหลงแล้วแบบว่าอยากมาเลยนะครับก็สามารถแบบนั่งแท็กซี่หรือว่านั่ง Uber ขึ้นมาก็ได้นะครับผมแต่ราคาก็อาจจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ อะไรนะ กุนเชียงเหรอ ตุ๊กตาอันนี้ หายก็ไม่เป็นไร
มันไม่ตกแล้วฝนอ่ะ
เพราะว่าจะกลับแล้ว ทุกคนเรากำลังจะเดินไปหาแบบว่าจุด signature สำหรับถ่ายรูปนะครับแต่ว่า
ยังไง
เราก็ไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนเราเลยตามแก๊งผู้ชายแก๊งนี้ไปนะครับ ซึ่งเขาก็เดินตามเรามาแหละตอนแรก ก็กลับมาเหมือนกัน ว้าวหน่อยไหมเธอ เบิ่งผู้บ่าวหน่อยดูเป็นตัด เอาเปาะดีเลย ดูการแต่งตัวด้วยน่ารักนะ นี่อ่ะ ยั่ว มัธยมแบบยั่วๆจ้า อ๋อ ฉันเหนื่อยอยู่ อ๋อเรามาถูกทางแล้วหรือเปล่า มึงมาปีนเขาเล่นกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบนรถบัสนะครับบรรยากาศรอบๆทางนะครับคือเราขึ้นบัสนะครับเดินผ่านเซเว่นมานิดนึงนะครับก็จะมี station ของการรอรถบัสนะครับเราขึ้นรถบัสจากจิวเฟินนะครับก็ไปถึงซีเหมินติงเลยนะครับผม การขึ้นรถบัสนะครับจากจิวเฟินมาซีเหมินติงถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับผมแบบว่ามันมีรถตลอดทางประจำทางอ่ะทุกคนที่เที่ยวที่เป็นภูเขาก็สามารถมีรถเข้าถึงได้อ่ะ แล้วอัตราค่าบริการก็ราคาถูกมากเลยนะครับประมาณ45บาทนะครับก็ใช้แบบว่า การ์ดนะครับขึ้นนะครับเหมือนรถบัสรถเมล์อยู่จีหลงเลยนะครับ